สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับ แล้วตอนนี้ปาล์มก็อยู่ที่อาคารโอทาวเวอร์ เป็นอาคารสำนักงานนะครับ พื้นที่ 5 ชั้นนะครับ สถานที่เนี่ยตั้งอยู่บริเวณถนนนครอินทร์ติดกับวงเวียนพระราม 5 นะครับ ใครที่กำลังมองหาออฟฟิศดีๆนะครับ ที่ไม่ไกลจากแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเด่นหล้า ตลาดพระราม 5 หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลเวสวิลล์หรือแม้กระทั่งติดถนนราชพฤกษ์ขอบอกได้เลยว่าทำเลเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ใครที่กำลังมองหาที่ตั้งสำนักงานนะครับ หรือจะเปิดร้านค้า หรือจะเปิดอะไร หรือจะเปิดเป็นโซนที่เป็นคลังสินค้า หรือแม้กระทั่งร้านอาหาร แอบบอกว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ก็คือพลาซ่านะครับ ติดกับถนนนครอินทร์เลยนะครับ ขับเข้ามาเนี่ยจะเจอทางเข้าเรียบร้อยนะครับ กับโซนพลาซ่าของเรา พื้นที่ใช้สอย 256 ตารางเมตร เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันตามมาเลยครับ มันติดถนนนครอินทร์จริง ๆ ด้วย ที่ผมพูดเอาไว้จำได้ไหมครับ ว่าที่เนี่ยติดถนน ห่างถนนนี่ไม่กี่เมตรเอง จะบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านอาหารนะครับ ไม่ว่าร้านสุกี้ชาบู หรือแม้กระทั่งเปิดเป็นร้านค้าที่สำหรับ Pick Up Point หรือแม้กระทั่งเปิดเป็นฟิตเนสหรือสำนักงาน บอกได้เลยว่าพื้นที่ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆ กับพื้นที่โดยรวม 265 ตารางเมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับที่ผมบอกว่าเหมาะเป็นโชว์รูมเพราะอะไร เพราะตอนนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าถนนเส้นนี้นะครับ มีรถหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละ 100,000 คันต่อวันนะครับ หมุนเวียนมาเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นที่เลี้ยวรถนะครับ รถเข้ามาสามารถเลี้ยวรถเข้ามาจอดด้านหลังได้เลยนะครับ ใครเจอร้านสามารถเลี้ยวรถและมีที่จอดรถรองรับอีกมากกว่า 200 คันนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้แอบบอกได้เลยว่าทำเลดีมากๆนะครับ พื้นที่ 265 ตารางเมตร ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ตามมา เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่พาไปดูในแต่ละมุมของโซนพลาซ่าที่บริเวณอาคารโอทาวเวอร์ของเราชอบกันบ้างไหม ผมบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆกับการเปิดร้านอาหาร พื้นที่ขายสินค้า โชว์รูม หรือแม้กระทั่งทำเป็นสำนักงาน เพราะอะไรรู้ไหมที่เหมาะกับการเปิดเป็นโซนร้านอาหาร เพราะว่าข้างในเนี่ยมีพื้นที่รองรับครัวไทย และที่สำคัญเรามีห้องน้ำแยกฝั่งชายหญิงให้เรียบร้อย ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยเพราะข้างในอ่ะเราเดินระบบไฟให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่แต่ละโซนเนี่ยสามารถทะลุถึงกันได้ ที่สำคัญเรามีชั้น 2 ด้วย ชั้น2เนี่ยสามารถทำเป็นพื้นที่ private นะครับรองรับแขก VIP เพราะว่าถนนบริเวณเส้นนี้มีกำลังซื้อเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเด่นล่าผู้ปกครองเนี่ยจะมารับน้องๆเนี่ยช่วงประมาณ3โมงถึง4โมงเนี่ยอาจจะมาแวะมาทานข้าวที่นี่ หรือแม้กระทั่งโครงการอย่างบางกอกบูรวาดเห็นไหมตรงพระราม 5 หรือจะเป็นห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับเหมาะกับการเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ และเป็นแหล่งแสดงสินค้ามากๆ เพราะอย่าลืมมีรถหมุนเวียนบริเวณนี้ไม่ต่ำกว่า 100,000 คันต่อวันนะครับบอกได้เลยว่าที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทำเลทองมากๆ ใครสนใจอ่ะทักมาได้เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย เอาละครับ หลังจากที่ดูในส่วนของพื้นที่พลาซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชิ้นเนี้ยใครที่กำลังมองหาออฟฟิศบ้างล่ะ อยากอยู่ในย่านนครอินทร์พระราม 5 บอกได้เลยว่าบริเวณนี้คือคำตอบแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอยากจะพาไปดูที่เช่าของเราบริเวณนี้ นี่พื้นที่ 110 ตารางเมตร เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าจะใหญ่แค่ไหนตามมาเลยครับ โห กว้างมาก ๆ เลย เหมาะสำหรับทำออฟฟิศนะครับ หรือแม้กระทั่งทำโชว์รูมก็ได้ไม่ติดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม พอเข้ามาข้างในเนี่ย เรามีระบบไฟน้ำให้เรียบร้อยแล้ว คุณจะทำแค่ partition กั้นนะครับ กั้นสำหรับที่ทำงาน หรือจะกั้นสำหรับที่ไว้สำหรับประชุม หรือตั้งแสดงโชว์สินค้า ก็เก๋ไปอีกแบบ โห สูงมากด้วยนะ floor to ceiling นี่สูงมาก ๆ เลย จะทำเป็นห้องประชุม ห้องทำงาน หรือจะทำเป็นโชว์รูมสินค้าก็ได้ เพราะอย่าลืมว่าบริเวณนี้กำลังซื้อสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเดลล่า ค่าเทอมไม่ต่ำกว่า 200,000 ตลาดพระราม 5 มีแต่ไฮโซที่เดิน หรือแม้กระทั่งโชว์รูมเทสลา มาเปิดตรงนี้โชว์รูมเทสลาตรงเนี้ยเรายังรอคุณมาอยู่ จะเป็นโชว์รูมรถมอไซค์หรือจะทำเป็นร้านอาหารสำนักงาน ก็เก๋ไปอีกแบบ แล้วก็มาถึงบริเวณอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตร เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันจะเป็นยังไง แอบบอกที่เนี่ยเราเดินระบบแอร์ระบบไฟให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน แล้วจุดสุดท้ายของเรานะครับ กับบริเวณนี้พื้นที่ 133 ตารางเมตร แอบบอกได้เลยว่าจะเปิดเป็นร้านสปา เป็นร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งเป็นโชว์รูมค้าปลีกได้หมดเลยนะครับ เพราะเราเดินระบบแอร์เดินระบบไฟที่สำคัญเราล็อกที่จอดรถให้เรียบร้อย มีหลังคาให้ด้วย คุณไม่ต้องไปจอดแย่งกับผู้เช่ารายอื่น คุณสามารถมาจอดที่ส่วนตัวของคุณได้เลย เดี๋ยวตามไปดูกันตามมา และนี่คือพื้นที่จอดรถให้กับผู้เช่าเป็นไง กว้างไหมกว้างมากๆ ตั้งหลายไร่ แอบบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่เคยเช่าพวกอะไรพวกอาคารที่เป็นสำนักงานใหญ่ๆ บนชั้นตึกสูงๆเนี่ยคุณลำบากไหมกับการวิ่งวนหาที่จอดรถ คุณลำบากไหมกับการที่ต้องแย่งที่จอดรถกัน มันจะไม่ใช่ที่นี่อีกต่อไป พอที่เนี่ยเรา fix ที่จอดรถให้กับคุณโดยเฉพาะ ให้กับพนักงานคุณโดยเฉพาะ และให้กับลูกค้าของคุณโดยเฉพาะ คุณไม่ได้เปล่าเปลี่ยวในการจอดรถอีกต่อไป เพราะอะไร เพราะเรามีรปภ.ดูแลให้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย เป็นยังไงล่ะที่จอดรถของเรากว้างขวางมากไหม มีหลังคาให้ทุกจุดด้วยนะ